เป็นป่า
โอ้โหชิวทีนี้ ผมเป็นผลไม้ที่ที่ทรมานมาก ถึงเลยหรือยัง
คนที่เดินป่ามันทรมาน
ตู้นี่เหรอ
เซเซเซ ไปดีกว่า
เดี๋ยว ภาพในกล้องจากตอนแรกตั้งตั้งอยู่ดีตีลังกาปุ๊บ
ปุ๊บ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 ไปนู่นเลย อย่าสิแม่สวงแม่สวงอย่าทักอย่างนี้ ใจเราไม่ค่อยจะดีเลยนะฮะ
เปล่าแบตหมดแบตหมด
เดิน
ภาพมืดแบตหมด
ภาพตัดภาพตัด
ลำบากคอยฮะขอลง
รอ
จ้า
ลำบาก
ไม่ไม้ฉก
ย ากความลง
ตอนลงยังไงครับเหมือนเหมือนกันปะ
ไม่
สไลด์ลงมาเลยครับ
โอเค
อ่าค่อยๆไต่ไป
ถ้ามันเดินง่ายไงมันไม่ปีนอย่างเงี้ย
หน่อย
ไม่ใช่มันเป็นทางเรียบ
ใช่
เอออันนี้มันทางขึ้นเขา
อันนี้มันของแท้
สูงได้ โอ้
ไม่ค่อยหอบเท่าไหร่
มันหนักกว่ามัน มันหนักกว่าข้อบ้านผีสิงอีก มันหนักกว่าข้อเข้าบ้านผีสิงฮะ
เข้าบ้านผีสิง เทียบเทียบกันตรงไหนครับ เปรียบเปรียบเทียบกับอะไร เหมือนกันเลย บ้านผีสิงมันมืดใช่ไหม
ใช่ดัน โอ้
แต่อันนี้อุ้ยเข่า เข่ายังไม่แตกใช่ไหม
โอ้ย
เป็น โอ้โหเป็นแผลอยู่โอ้
โอ้ ย โอ้ยดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ระวังระวังเข่านะ
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ก็ระเบิดเก็บ
โอ้ย
เอ้ยอย่ามาเล่นตลกตอนนี้
ไม่ไม่ตลกลูกอันนี้จริงจังมากเลยลูกเอ้ย ทุกวินาทีเรามีค่าเราจำไว้เลยในตอนนี้
ไม่ตลกเลย โอ้ ใน
สติลูกสติมีสติกันไว้ด้วย
นี่ครับพี่ตาครับพี่สี่ครับ
เดี๋ยวเราฟังไม่ไหม
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้โหนออกไปใช่ไหมอ๋อโอเค
โหแล้วก็กระโดดลงไป
ไปแก้ไหม สนใจโหนเปล่า
ตรงนี้
นี่เขาบอกอีกสามร้อยยี่สิบเมตรเอง
ระวังหัวนะครับ
โอ้ โอ้โห
เราเดินมาแค่แปดสิบเมตรใช่ไหม
โอ้เราจะตายหมด
ยังยังใจเย็นลูก
นี่เราเห็นข้างล่างแล้วนะเห็นไหม
นี่น่าค่ะ
ตายถ้าเกิดมีตัวอะไรโผล่มานะ
โอ้สุดยอดครับตอนนี้ นี่คือ เรียกว่าการผจญภัยตามหาโปเกมอน
ใช่กิ่งของเขาแต่
สีขาว ว้าย
ข้างในนี้เย็นนะ
อายุอยู่กันเลยไหมฮะตั้งแคมป์ตั้งแคมป์
เรื่องของ
โอ้
แต่มิงระวังนะ
ชิวนะ
อ๋อลงฝั่งซ้ายถูกแล้วก็มองเอ๊ะมันลงยังไงวะตรงเนี้ย สอนลงซ้ายใช่ไหม
ลิฟต์ก็ได้ลิฟต์ผมลง
ไปแมน
ก็ไม่
นั่นสไปเดอร์แมนมาแล้ว
เอาทุกคนทุกคน bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย โอเค
โอ้ยมีใครมาเรียนคณิตศาสตร์บนนี้ไหม
เรียน
ได้วัดได้วัดพื้น
โอ้โห
อ๋อ
ใช้อะไรวัดหัวเข่าข้อศอกแขนมือ
อันนี้ก็ไม่รู้ละ
เหนื่อยมากฮะ สุดๆจริงๆ กลับไปคืนนี้หลับสบายแน่เลยทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยน้ำส้มรองเท้าหลุดอีกแล้วลูก น้ำน้ำส้มไม่เอาอันนั้นออกมาเอามันบิดออกมาได้ไหมจะได้ล็อกขาข้างหลังไว้ได้ลูก
ใช่ไหมเออ
ใช่ไหม
โยกมาข้างหลังได้ไหม
จะได้ไม่หลุดอ่ะลูกน้ำส้มเนี่ยทำแบบน้าอาร์ตได้ปะเนี่ยเอาไว้อย่างเงี้ย
เนี่ยล็อกได้ไหม
เออมันจะ มีไม่ใช่เหรอ
ให้สายอะไรดันได้ป่ะ ดันมาข้างหลัง
เออจะได้ไม่หลุดลูก
ถึงไหมมันยาวไหม มันดู
สั้นอ่ะ
อ๋อสั้นเหรอครับ
สั้นๆอาจจะต้องปรับเข็มขัด
อืม
อ๋อ ยังไม่เป็นไรลูกค่อยๆเดินไปก่อน เปลี่ยนรองเท้าใหม่มาเดี๋ยวนะลงไปเอาให้รอตรงนี้แป๊บนึง
อันนี้เหมือนมาค่ายกิจกรรมอีกรอบ มันปีนั้น หนักกว่าอีก
โอ้โหนึกว่าเสียงกระดูกใครลั่น
เสียงกิ่งไม้ เหยียบที่กึกกึก
เดี๋ยวเสียงอย่างนั้นนี่
เสียงกิ่งไม้
น่าจะไม่หัก
ไม่ใช่ข้อแล้ว ท่อนกระดูก
ลื่นอย่างมันลื่นเหงื่อใช่ไหมเออ
เออเออมันเอียงนะ
เออแม่สวงเข้าใจเลยเพราะแม่สวงเคยเป็น
สู้ๆลูกสู้ๆใกล้ถึงแล้ว น้องส้มคิดถูกไหมครับน้องส้มรู้สึกไงครับที่ขึ้นมา รู้สึกว่าหนูก็ไม่น่าขึ้นมาเลยใช่ไหม
เมื่อกี้เห็นทุกคนแบบยกมือกันแบบ
ตอนนี้โอ้โห
ไม่น่าเชื่อมัน
โดนโดนโดนหลอกด้วย
ไม่น่าเลย
เห็นไหมเออออกขาห้อยนะ ได้อยู่ได้อยู่
ลงน้ำหนักลงมา
โอเคเก่งมากลูกค่อยๆไปลูกเดินช้าๆครับ
ยันตัวเลยอ่ะ
อ่า
โอ้ยเหมือนได้สควอตอ่ะ
อือหือ
เออ
ไปเถอะ
อีกนิดเดียวอ่าพื้นราบแล้ว
วันนี้ถ้าฝนตกมาเดินไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยมันน่าจะลื่นมากใช่ไหม
ผมว่าลื่นเนี่ย ตรงหินเรียบๆเมื่อกี้ <laughs> สไลเดอร์เลย
นี่คือต้นกระบองเพชรนะฮะ
เดี๋ยวลองสัมผัสให้ดูไหมคะ
ไม่ครับ
ว่าหนามแหลมไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไหมลูกอุ้ยโดนจับไปแล้วใช่ไหม
อุ้ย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  อุ้ย
ไม่เป็นไรลูก
ค่อยๆนะทีละอันนะ
หายใจลึกหายใจลึกๆหายใจลึกๆก่อน นิดเดียวนิดเดียวลูก
ทีละอันนะทีละอันกั้นไว้กั้นไว้กั้นหายใจไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อุ้ยไปโดนพอดีลูกไม่เป็นไร ปวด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 
อืมอืมมันจะหน่วงหน่วง อีกอัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อีกอันหนึ่งอันนู้น โดนหนามโดนหนามน้องโดนหนาม
โอเค
หมดแล้วหมดแล้ว
ปวดเลย
หมดแล้วลูก อ่าหมดแล้วเห็นไหม
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวลูก
โอ้ไปฝังเข็มเลยเฉยเลย เดี๋ยวไปล้างน้ำเกลือด้วย
โอเค
อ่ะอ่ะลูกเดินทนหน่อยนิดนึงลูกเดี๋ยวลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เรียบร้อย โอ้ ถึงอ่า อ่ะก่อนให้กำลังใจ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นฝึกความอดทนเลยนะสุดยอดเลยครับ จะถึงแล้ว
ทุกคนนี่ค่ะเดี๋ยวขอได้มาค่ะอะไรก่อน
มา เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ่าทีละมือนะ
อ่ะค่อยๆค่อยๆเลยอ่ะแล้วยืนลองนี่แป๊บนึง เออนั่นขั้นบันไดได้เลย นี่ไปหา
ตื่นอ่า
หาร่องหาร่องตื้นชัดๆแล้วเราก็เหยียบลงไป สบายมากสบายมาก ร่องโอ้ยเลยนี้อ่ะเขาเคยไปแล้ว ระวังหัวนะ
เป็นได้
NONON family. NONON family.
NONON family. NONON family.